มีงานจ้างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำอีกที รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีของลมใส่น้องพี่แฟนแฟนเอง ขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าบ่สิ่งเขาดอกความมา เด้อลุงป้าเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมลงคอยหนูยังคง ยอมใจแฟนบ่มีสีเหลือ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอาแค่นี้ล่ะ ยาวไป ขอบคุณแดนเซอร์จากแดนอุ๋งอิงด้วยนะคะ เอ๊ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยเศร้าเนี่ยหรอหัวโปกเลย
เอาบัดเต้นที่แรกคือจังส่งแมนแมน บัดสิ
จังไดบ่เทื่อนี่แตกสาวบ่บัดนี้พ่อ
บัดสิไป
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่
ลอย
FC ทุกคนนะคะอีหลาน้องอิงเพชรบ้านแพงค่ะ แม่ พี่ลาถามเนี่ยถั่ว
ถามอีกหยัง
ลาไปงานมาวังหันนั่นวังแรกนั่นลาว่าลาสิมาลอยกระทงยังได้บ่มีหอดน้ำ พระเจ้าลอยกระทงอยู่ใส่
ลอยในใจ ลอยในใจ
ลอยในใจบ่แม่ โอ้ยลาก็ว่าลาเตรียมกระทงมาลอยอยู่ โอ้
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราไปลอยที่ปางกู่ก็แล้วกัน
อ๋อ
วันพรุ่งนี้เล่นที่เกาะกลาง
จ๋า เอียงก็พ่อ เอียงก็ หนูบ่ได้ยินจ้ะ
มืออื่นไปลอยกระทงอยู่เกาะกลาง
อ๋อ หนูหูแล้วอันที่มาหลายๆนี่บ่แม่นหยังเนี่ยพ่อ
มาอย่าง
มื้ออื่นมาที่
16 ครับ
6 เออ เอียงก็แม่
วันนี้หนูไปไหนมา
จ๋า
วันนี้หนูไปไหนมา
ไปร้อยเอ็ดมาบ่พ่อ
ไปลอยเอ็ดไปงานเถ่าแก่หน่อยเด้
แม่นค่ะ <laughs> อีหยังล่ะ
เอาก็ไปจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
เอาก็ไปร้อยเอ็ดแม่อันแปลกๆนี่คันว่าร้อยเอ็ดนี่คือหัว
จ้าบ่ได้บัด
ฮะ
เอาก็ไปร้อยเอ็ดกับมายาโสได้ลูก
แม่เบิ่งเอาเด้อแม่เด้อพอยศมีความลับอยู่ร้อยเอ็ดนี่
จ้า
มีแม่ครัวอีกคนหนึ่งบ่
ฮะ
มีแม่ครัวอยู่ทางกุฏิอยู่ร้อยเอ็ดนะ
บ่
เฮ้
ไปงานเพิ่งมานะจ๊ะมายามพี่ยามน้องที่นี่มาอดเมืองยโสธร มายามพี่ยามน้องทั้งตอนกลาง
อันทางนี้อยู่ติดร้อยเอ็ดแม่นบ่พ่อ
บ่เหลียติยโสแล้วเนาะ
ติดยโสบ่
นอนหลับติยังวางใส่
เอายโสกับร้อยเอ็ดมันก็อยู่ใกล้กันบ่แม่ปู
เอา ก็ความเขาความหวยไงแม่กับแมน
นั่นเห็นบ่แม่เพิ่นว่าอยู่ใกล้กัน
เอ
โอ้ยสุดยอดแม่เดี๋ยวเขาคุยค่อยคุยกันหลังเวทีเด้อแม่เด้อ เออ
อลงไปอย่าลืมไปใจคาเดนนี่เรื่องหัวหน้าหน่อยเด้อ แดนหกคนวันนี้
แต่หนูก็ยังหาเงินอยู่ว่าสันพ่อเอาเงินทางไหนล่ะไปหา
วันมือนี้ ผู้ใดเป็นหัวหน้าผู้นั้นใจคาแรงเอาหมดเนี่ย
บ่แม่นเด้อล่ะเป็นลูกน้องเพิ่น
ทั้งนี้ให้ตุกไข่น้ำแม่พะนะนับมาเลยเดี๋ยวหัวหน้าหน่อยใจให้
เอาเดี๋ยวถามหนูก่อนว่าหนูสิจ่ายบ่
เอาละก็จะใจหัวหน้า
พ่อ
พอใจว่าใจอยู่หัวหน้า
เอาจังได้
ให้เบิดเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ เดี๋ยวพาอีแม่ไปทางภาคใต้ก่อน
เล่นตายเล่นตายดูของดีทั้งตาย
สวัสดีค่ะแม่ โอ้ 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 โอ้โอ้โอ้ บุษบา ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบ หานแรงลม ผลีดอกสีแดงน่าชวนชม ลอมาแลงมาดอง ทั่วทั้งป่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบผ่านแรงลม ปลีดอกสีแดงน่าชวนชม เรามาแรงมาดมทั่วทั้งป่า ขอบคุณค่ะ บุษบาตาคมไว้ผมยาวเริ่มโตเต็มเศร้าเบ้าไม่ปองใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษ สวยทรงสวยเกินใคร แม่บุษบาจ๋า ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็สมหรือไทยเขาได้ฟันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเธอเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเขาชื่นพอเขาชมก็อย่าไปหลงงมงายที่เขาเล่นว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม สีดอกสีแดงน่าชวนชม เรามาแลงมาดมทั่วชายป่า ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจด้วยกันแล้วกันนะคะ มีความสุขหลายๆในการเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้นะคะเด้อ อยู่นำกันจนสอดแจ้งเด้ออีแม่เด้อ ขอบคุณค่ะ เฮ้เฮ้ ขอบคุณบ้านทำทุกอย่างด้วยนะคะ ขอบคุณ FC บ้านเมียงบ้าน ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็สมหรือไทยเขาได้ฟันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเธอเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเขาชื่นพอเขาชมก็อย่าไปหลงงมงายที่เขาแลงว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็สมหรือไทยเขาได้ฟันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเธอเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเขาชื่นพอเขาชมก็อย่าไปหลงงมงายที่เขาเล่นว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม สีดอกสีแดงน่าชวนชม เรามาแลงมาดมทั่วชายป่าส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใทานได้ลง มีดอกสีแดงน่าชวนชม เรามาแลงระดมทั่วทั้ง ทั่วทั้ง ทั่วทั้ง ขอบคุณค่ะ ส่งขอเชิญต่อไปกันแล้วกันค่ะ เดี๋ยวบุกโกะกันในช่วงรับหลังก่อนนะคะเด้อ อย่าฝากกันเด้อแม่เด้อ
สาว